สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้แอดเอาภาพบรรยากาศของการประกวดนะคะ การประกวดภายใต้คำว่าตูซูตีซีนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลของอิหลายูกินะคะ ใครจะแต่งตัวได้ตูซูตีซีโดนใจอิหลายูกิมากที่สุดนะคะ รับไปเลยนะคะรางวัลนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าสรุปแล้วจะมีใครได้รับรางวัลนี้บ้างนะคะ
จังเสียให้ผู้ใดแหม
เอาตูซูตีซีครับ
อาจารย์ เขาต้องได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งล่ะเชื่อข่อยรถ
ฮะ
คือ
ข่อยเสียวรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าหนูตัดสินใจยากอ่ะ
เขาแต่งเต็มกว่าหมู่
หนูให้พวกพี่ร่วมกันโหวตเลยก็ได้นะ
วะ
อันนี้ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ อ่ะ
รางวัลตูซูตีซีใช่ไหมครับ
รางวัลตัวสูติสี
อย่างน้อยเขาก็ได้แก้วแล้วล่ะ
รองชนะเลิศอันดับ2ครับ ได้แก่
พี่ลีค่ะ
ลิลลี่นะครับผมได้รองอันดับ2นะครับรางวัลตูซูตีซีนะฮะ
บ่เป็นหยังเขาถารางวัลที่หนึ่งอาจารย์
เดี๋ยว
แล้วก็จะเลือกผู้เข้ารอบอีก2ท่านนะครับผม ผู้เข้ารอบอีก2ท่านที่เหลือนะครับ
คือเห็ นอยู่ข้างถ้วยน้ำพริกแม่ป้าน้อมนี่แหละ
เอา บอแมน
อ๋อบอก โอ้อันนี้ปลากระป๋องตาสามแม่ขวด
อันนี้แม่ปานามไม่ใช่แม่ปานอมแล้ว เอารับเสื้อด้วยนะครับผมยินดีด้วยนะครับ
อาจารย์เข้ารุ่นต่อ
เดี๋ยวจะให้จับมืออีก2ท่านนะฮะ
อ่า
อีก2ท่าน ออกมายืนจับมือก่อนนะครับเดี๋ยวจะประกาศชื่อว่าใครเข้ารอบอีก2ท่านนะครับผม
เป็นหยังนี่เป็นหยัง
ผู้ที่เข้ารอบ
ข่อย เสียวที่หนึ่ง
2ท่านสุดท้าย
เข้ารอบสองท่านสุดท้ายสำหรับรางวัลตุสูติสี
ได้แก่
เชฟแต๋วและแม่ผู้ใหญ่สุดเขียว
<laughs> อันนี้ยังไม่ประกาศผลนะครับว่าใครจะได้รางวัลชนะเลิศนะครับเดี๋ยว <laughs> เอามาพ่อผู้ใหญ่ เดี๋ยว พ่อผู้ใหญ่อยู่ตรงกลาง อันนี้เมียนอกสมรสนี่ เอาเมียใหญ่มาตัวใหญ่ๆนี่ โอ้ยแม่ผู้ใหญ่คือมีแต่ผู้หัวเพิ่งๆจ้ะ ครับผม
รางวัลตุสุติสี
เดี๋ยว ให้เพิ่นจับมือกันก่อน
โอเค ฮะ ความดันต่ำ
เอาความดันต่ำ หมอมันคือเหตุงานดีแท้มือนี่ สิบ่ได้รางวัลหมอดีเด่นซะบ่
เนี่ยวัดความดันรุดแล้ว
ไปฉีดยาไปฉีดยา
ซึ่งแปลว่าผู้ที่ไม่เข้ารอบนั้นไม่ตุสุติสีนะคะ ยังได้อยู
เดี๋ยวมี่ลุ้นรางวัลเทาบ่สดใสอยู่เด้อครับเด้อ
ยังมีเท่าไม่สดใส
ไปเลยสามหลอดสามหลอด
เดี๋ยว ข่อยว่ามันบ่เป็นประกวดสุดดอกข่อยว่ามันเสียมวยละเดี๋ยวนี้
ความดันดีแล้วโอเค
เอา
อ่ะทั้งสองจับมือค่ะ
ปล่อยพ่อผู้ใหญ่เข้ากรงขังครับ อย่าไปเศร้าพ่อผู้ใหญ่ เดี๋ยว เศร้ากับเศร้ามือบ่เป็นเศร้าแนวอื่น
และชื่อที่ดิฉันจะประกาศนับต่อไปนี้
เป็นชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลตุสุติสี
ตุสุติสีแห่งปี 2024 ได้แก่
หมายเลข ได้แก่
เชแต๋วค่ะ
นั่นแปลว่าแม่กำนันเสื้อเขียวได้อันดับที่2นะครับผมโอ้ยอย่าเป็นลมแม่อย่าเป็นลมหมอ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 ปั๊มหัวใจหมอ หมอปั๊มหัวใจ เอายามาเอายามา
แม่พบกับรายการรู้ไหมไข่ออก
เดี๋ยวไข่ออกเหรอ
รู้ไหมไข่ออก
เอายาโอ้ แม่นยางแล้วนะ
คุณพี่หยกเหมาะสมที่สุดเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะแอดเองแอดเห็นพี่หยกครั้งแรกยังตกใจเลยนะคะไม่คิดว่าพี่หยกจะแปลงร่างได้ขนาดนี้นะคะสมกับรางวัลตูซูตีซีของอิหร่ายูกิที่สุดเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะคลิปดีๆจากไลฟ์สดของวิทยาลัยนะคะงานวันเกิดอิหร่ายูกินะคะและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ